สวัสดีครับ เอฟ ซี นักพัฒ Channel เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี YouTube ช่องนักพัฒ Channel สวัสดีแฟนคลับ นันทวันทุกท่าน วันนี้เราพามาที่นวนคร งานเอ็กโป สองพันยี่สิบสอง หยุดไป สองปีเต็มเนื่องจากสถานการณ์โควิด ที่ตรงนี้ไม่ได้จัดงาน สองปีเต็ม สองปีกับจะสามปีครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของนันทวันสุรินทร์หน่วยดี เก้าห้าห้า ซุปเปอร์บิ๊ก บัตรแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ เรียนเชิญ เอฟ ซี พี่น้อง แฟนคลับนันทวันที่ทำมาทำงานอยู่แถวนวนครปทุมธานี รังสิต นครนายกกรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ ชลบุรีระยอง เรียนเชิญครับ วันนี้เราพามาดูทุกท่านมา ที่ งานเอ็กโปนวนคร สองพันยี่สิบสอง มาดูนันทวันหน่วย ดี เก้าห้าห้า จากจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับ
ขาดแล้วไอ้ขาดปุ๊บใช้ไม่ได้เลย
พี่รุธกำลังซ่อม ลำโพง ใช้ดอกที่เป็นนิ้วจาก Triple X ของเฮียเอ็กเมืองกาญจนบุรี เราทำการซ่อมแซมพอมีเวลา ดูเบสฝั่ง ฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อย ด้วยพ่อโดโดอภินันท์สาว อันนี้พี่ฝนเรากำลัง จะต่อเสียงกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เรียนเชิญนะครับ เอฟ ซี นันทวัน เอฟ ซี ป่าช่วยผาม่วน บัตรเพียง สี่สิบ บาทเท่านั้นครับ ถูกถูก
ใคร ใครไม่มาไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ
ใช่ บัตร สี่สิบ บาทถ้า
เหมือนกับเข้าฟรีเลย
ถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะพูดไง เหมือนเท่ากับงานแถวบ้านเรายังหมดเยอะกว่านี้เนาะ ไหนจะค่า บุหรี่ไหนจะค่าเหล้า ไหนจะค่าขนมไออาร์ตอีก เหลือตู้ลำโพงฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายเราเสร็จแล้ว ฝั่งขวาเราซ่อมแซมอยู่ เราพา เอฟ ซี ช่อง YouTube นภัส Channel YouTube ที่ถ่ายลง เฉพาะนันทวันนะครับ มาดู การเตรียมความพร้อม ในงาน Expo สองพันยี่สิบสอง นวนคร เรียนเชิญ เอฟ ซี เรียนเชิญแฟนคลับ นันทวันภาพยนตร์มาดูมาชม เหมือนเข้าฟรีอะครับวันนี้บัตรสี่สิบบาทนะครับ
FC คนไหนที่ไม่มีตังค์มาเอาที่ผมครับ
อ่านี่โดโดโดพ่อโดโดบอก เอฟ ซี คนไหนที่ไม่มีตังค์มาเอาที่ผมนะครับ
แต่ผมจะซื้อหาทางเข้าให้อยู่
<laughs> เดี๋ยวจะพาลอดสังกะสี ส่วนโครงจอเราใช้โครงจอยี่สิบหกเมตรใหญ่สุดของหน่วย ดี เก้าห้าห้า ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้นันทวันเพียวๆมีถ่ายทำรายการกบนอกกะลาอีกหนึ่งวัน
ครับผม
เรียนเชิญ เอฟ ซี มากันเยอะๆนะครับเพราะว่า ถ้าเรารักนันทวันจริงอ่ะงานนี้อ่ะถ้าอยู่แถวนี้ไม่มาเนี่ยมัน เราไม่ต้องพูดกันหรอกว่าเป็น เอฟ ซี เนาะ
ครับ เขาอาจจะกินไก่เบื่อแล้วก็ได้เย้
เฮ้ เราขึ้นเสียงกลาง
รักรักทุกคน ฝากบอกคนจ้าด้วยมาเร็วๆหน่อย
ใช่ <laughs> ตู้ลำโพงฝั่งขวาถ้าเราหันหน้าเข้าเสร็จเรียบร้อยเสียงกลางเสร็จเรียบร้อย power เสร็จเรียบร้อย เหลือแค่ขึ้นจอเดี๋ยวเย็นๆเราก็ขึ้นจอวันนี้ ดีเจซาบะมาจัดนะครับ เดี๋ยวก็ เห็นเจ๊บอกว่ามีของที่ระลึกจากนันทวันภาพยนตร์ให้ด้วยครับผม รีบๆมานะครับงานนี้เหมือนเข้าฟรีครับ เหมือนมาชมฟรีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาให้มาดูเตรียมความพร้อม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้า ช่วง test เสียงลองเสียง sound check ได้นะครับ จาก YouTube ช่องนักพัฒน์ Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ผมขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ